が Alright 3 2 1差し込む光、あの日誓った言葉。
เรามาถามถึงใครคนนั้นกันนะครับใน topic ของเราวันนี้เขาหมกมุ่นอะไรเกี่ยวกับคุณเรามาดูกันซิว่าเขาคนนั้นที่เพื่อนๆนึกถึงถามถึงเนี่ยเขาหมกมุ่นกับคุณหรือเปล่าและสิ่งที่เขาหมกมุ่นเนี่ยมันคืออะไรมันเป็นด้านดีของเราใช่ไหม นะข้างหน้าเพื่อนๆนะครับจะมีไพ่ทั้งหมด3ใบเป็นตัวแทนของไพ่3กองนะครับให้เพื่อนๆได้เลือกนะนึกถึงเขาคนนั้นให้ดีนึกถึงหน้าเขานึกถึงสิ่งที่เขาทำนะ เป็นคำถามล็อกเป้า แล้วเลือกไพ่ แต่ถ้าเพื่อนๆยืนยันว่าอุ๊ยฉันโสดสนิทแต่ฉันอยากดูคลิปนี้ได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เราจะถามถึงใครบางคนที่จะเข้ามาในชีวิตเพื่อนๆในช่วงนี้ ใครบางคนที่ว่าถ้าเขาเข้ามาแล้วเนี่ยเขาจะหมกมุ่นอะไรเกี่ยวกับคุณ ก็สามารถเล่น topic นี้ได้เช่นกัน ถ้ามีเขานึกถึงเขาแล้วเลือกไพ่ถ้าไม่มีใครนึกถึงตัวเองแล้วเลือกไพ่ กองที่1กองเรือนะครับ กองที่2กองม้าครับ แล้วกองที่3ของเราคือกองบิชอปนะครับ เมื่อเพื่อนๆเลือกได้แล้วนะครับก็กดที่ time stamp เลือกที่จะรับชมรับฟังคำทำนายตามกองที่เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับ1 2 หรือว่า3นะครับเชิญที่คำทำนายตาม กองที่เพื่อนๆเลือกนะครับเดี๋ยวพี่เข้มจะทายเรียงไปนะ1 2 แล้วก็3สวัสดีชาวกองที่1กองเรือของเรานะครับชาวกองเรือของเราวันนี้นะคุณอยู่ใน topic ที่ว่าเขาหมกมุ่นอะไรเกี่ยวกับคุณเรามาดูกันนะครับว่าเขาคนนั้นเนี่ยหมกมุ่นอะไรเกี่ยวกับคุณ กองเรือของเรา นะ และไพ่ที่เพื่อนๆเลือกนะครับคือไพ่ Ten of Chalice นะครับเป็นไพ่10ถ้วยไพ่10ถ้วยเนี่ยบ่งบอกถึงความอบอุ่นความอ่อนโยนความเป็นคนในครอบครัวนะครับความอ่อนโยนในระดับครอบครัวการเป็นคนรักนะครับความสามัคคีความปองดองการมีความสุข คุณกับเขาคงมีพลังงานคล้ายๆแบบนี้นะครับ เป็นพลังงานของความสุขนะครับของการได้อยู่ร่วมกันของการได้พูดคุยกันนะครับดังนั้นชาวกองนี้เวลาไปทำงานกับใครนะครับเวลาไปเจออะไรกับใครเนี่ย ก็จะทำให้คนรอบข้างเนี่ยรู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยเหมาะสมที่จะเป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูก คนก็จะมาตกหลุมรักคุณได้นะครับคืออยากจะมีคอมมิตอยากจะหมายมั่นปั้นใจ นะอันนี้คือลักษณะดีนะครับความโดดเด่นในตัวคุณ ทีนี้เรามาดูกันว่ามีอะไรอีกที่เป็นตัวคุณ ขอดูหน่อยสิ6ดาบนะครับการเป็นคนที่รับฟังเนาะนั่งไปเรื่อยลงเรือลำเดียวกันนะเป็นที่พึ่งได้นะครับ7ไม้ 7ไม้นะครับ Magician แล้วก็2ดาบลักษณะของชาวกองนี้เนี่ยคือคุณเป็นคนที่แบบมีความต่อสู้นะเป็นคนที่ยืนหยัดนะครับเพื่อที่จะปกป้องคนตัวเล็กตัวน้อย นะ แล้วก็มีความลึกลับนะใครหลายคนที่แบบเจอคุณเนี่ยจะไม่ค่อยได้ติดต่อได้ง่ายๆจะต้องมีการนัดก่อนนะจองคิวล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณมีความฉลาด หยิบจับอะไรมาทำก็เก่ง บางทีเนี่ยอาจจะทำงาน2งานที่มันเป็นงานยาก ทั้ง2งานได้พร้อมกัน นี่เห็นไหมเป็นคนยืนหยัดฉลาดเก่งนะครับนี่คือลักษณะดีลักษณะเด่นของคุณที่ดึงดูดทุกคนเข้ามา ในชีวิตของคุณเลย และเขาล่ะเขาว่าเป็นใครนะ คนที่เพื่อนๆถามถึงหรือว่าถ้าเพื่อนๆไม่ได้ถามถึงใครใครก็ตามที่จะเข้ามาในชีวิตเพื่อนๆเนี่ย7เหรียญนะครับ2ถ้วยนะ ราชาดาบนะครับแล้วก็อัศวินถือไม้ ลักษณะของคนที่เข้ามาหมกมุ่นในตัวคุณ เขาเป็นคนชอบเก็บหอมรอมริบเป็นคนที่ชอบพูดคุย นะแล้วก็ชอบอาจจะมีการสะสมของนะชอบสะสมของ แต่จะมีความใจร้อนใจเร็ว เขาคนนั้นที่เมื่อถามถึงจะมีความใจร้อนใจเร็วชอบควบคุม นะคืออะไรที่มันหลุดจากเกณฑ์อะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยชอบจะเป็นคนที่เด็ดขาดขึงขัง บางทีอาจจะมีความโผงผางด้วย อาจจะดูนักเลงนิดๆแต่ว่าลูกน้องหรือคนรอบข้างเนี่ยจะรักเขานะ เพราะว่าเขามีแบบ ความเด็ดขาดแล้วเขาแสดงให้เห็น ให้ทุกคนได้เห็นว่า ไปตามเขาแล้วแบบมัน work อ่ะ มันเก่งอ่ะ นี่คือลักษณะของตัวเขานะไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายผู้หญิงก็ดูได้หมดเลยนะครับ แล้วตาม topic ของเราวันนี้ล่ะเขานะหมกมุ่นอะไรเกี่ยวกับคุณ The Sun นะครับโอ้ The Sun นี่เป็นไพ่ดีเนาะ ราชินีถ้วยนะครับ6ถ้วยนะ เด็กถือดาบบางคนมาถามถึงเพื่อนเก่ารักเก่าใช่ไหมถ้าคุณมาถามถึงเพื่อนเก่ารักเก่าเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่ว่า อยากคุยด้วยอยากกลับมาคุยหรือแม้กระทั่งอยาก return นะ อยาก return นะมีความรู้สึกดีๆนะ มีความรู้สึกว่า ร่าเริงสดใสนะครับมาด้วยความ มีพลังงานล้นเหลือเขารู้สึกว่าตัวคุณหนึ่งคือคุณก็มีพลังงานล้นเหลือนะครับเป็นครอบครัวที่ดีได้เป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกได้นะครับนอกจากนี้นะตัวคุณยังมีความฉลาดเนาะเขารู้สึกว่าถ้าอยู่กับคุณแล้วเนี่ยมันเหมือนได้ทำงานศิลป์ มันไม่ได้คิดแต่แบบศาสตร์อย่างเดียวเพราะตัวเขาเนี่ยอาจจะมีความแบบเป็นคนหัวเหลี่ยมเป็นคนตรงเป็นคนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะตั้งตรงอะตั้งตระหง่านแล้วเขา ไม่ยอม ไม่ยอมคน บางทีเขาอาจจะมีความแบบไม่ยอมรับความเป็นเด็ก แต่ตัวคุณสะท้อนให้เห็นว่าความเป็นเด็กมันก็ไม่ได้เสียหายนะการมีความสดใสร่าเริงนี่ การมีจินตนาการการมีความเป็นคนเรียบร้อยการเป็นคนแบบอ่อนโยนก็ไม่ได้เสียหายนะ การที่หวนกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง14อีกครั้งหนึ่งก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไร หมกมุ่นมากคนเนี้ยเพราะว่ามันคือ mindset คือมุมมองที่แตกต่าง และลึกๆเขารู้สึกว่าครอบครัวมันต้องเป็นอย่างนี้ไม่ใช่หรอ นะครอบครัวคนรักเนี่ยนะมีความอบอุ่นมีความอ่อนโยนมันต้องมีมุมนี้บ้างไม่ใช่หรอนะซึ่งตัวคุณมี นะอันนี้คือในมุมมองที่เขามองเห็นคือตัวคุณมี นะแต่ตัวไพ่เนี่ยบ่งบอกเกี่ยวกับตัวคุณว่าอะไรเป็นคนที่พึ่งได้เนาะเป็นคนที่ยืนหยัดใช่ไหมเป็นคนที่ทำงานเก่งนะครับ แล้วก็พูดเก่งทำเก่งบางทีคุณอาจจะทำงานเฉพาะทาง คือเอาคนอื่นมาทำงานในตำแหน่งเดียวกันกับคุณมาทำงานแทนคุณเนี่ยอาจจะไม่ work เท่าที่คุณทำก็ได้ เนี่ย ดีจังเลยอ่ะนี่มันทำให้เขาหมกมุ่นแล้วมาทำให้คนอื่นๆก็หมกมุ่นด้วยเช่นกันนะอันนี้เป็นแบบเป็นด้านดีของตัวคุณเลย ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ดาวพุธของคุณนะเด่น แต่ตัวเขาเนี่ยไพ่ไม่ได้บอกแต่ลูกเต๋าจะบอกว่าของเรามีอะไรที่เด่น ราศีกุมนะโดดเด่น ราศีกุมระหว่างเราอะโดดเด่นลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์อาจจะไปสถิตแถวๆนั้น North Node นะ ความปรารถนาอย่างแรงกล้าเขาเรียกอะไรการที่เราจะมุ่งหน้าไปในชาตินี้ passion ของเรา นะความลุ่มหลงของเรา นะ ที่มันขับเคลื่อนเราในทางโลกก็ได้นะ North Node นะครับก็จะบ่งบอกถึงตรงนั้นนะถ้าเป็นโหราศาสตร์ไทยก็จะใช้ว่าราหูความหลงไหลอะไรอย่างเงี้ยนะ เกี่ยวกับเรื่องการงานนะNorth Node ของคนสองคนเนี่ยแรงนะอาจจะมีความเกี่ยวข้องกัน และก็เกี่ยวกับเรื่องการงาน นะความแตกต่างแต่ว่าก็เป็นความหลงไหลเหมือนกันนะครับความแตกต่าง มุมมองที่แตกต่างอาจจะมีความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันแต่มันทำให้หลงไหลได้เช่นกัน เจอกันท้ายคลิปแล้วนะเพื่อนนะสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวกองที่2นะครับกองที่2ของเราคือกองม้านะครับ และ topic ของเราวันนี้ก็คือเขาหมกมุ่นอะไรเกี่ยวกับคุณนะครับเรามาดูไพ่ที่เพื่อนๆเลือกกันก่อนนะไพ่ที่เพื่อนๆเลือกนะครับเป็นไพ่อะไรเนี่ยเดี๋ยวแสงไฟมันเห็นไหมเนี่ย เป็นไพ่ Page of Coin นะครับเด็กถือเหรียญนะครับ เป็นเด็กถือเหรียญ นะตัวคุณคงมีความจริงจังนะตัวเขาคงมีความจริงจังในการใช้ชีวิตเป็นคน realistic อะ คืออะไรก็ตามที่เรามี มีข้อมูลอยู่แล้วมีงานวิจัยมารองรับเนี่ยคุณจะเน้นในเรื่องนั้นอาจจะไม่ได้ค้นพบอะไรใหม่ๆแต่ว่าเป็นการหยิบที่คนเคยวิจัยที่อะไรมาแล้วเนี่ยที่มันพิสูจน์ได้อะคน realistic จะคิดอะไรประมาณนี้เนาะ <laughs> อาจจะไม่ได้ค้นคว้านวัตกรรมใหม่ๆแต่ว่าไอ้นวัตกรรมที่มีสามารถเอามาปรับประยุกต์แล้วก็พลิกแพลงได้ดี นะเพราะว่าเป็นคนเก่งเก่งเรื่องวัตถุเก่งเรื่องทางโลกนะ เรียนรู้ผ่านการกระทำผ่านการลงมือทำ อันนี้คือลักษณะของเรากับเขาที่มีร่วมกัน เรามาดูกันซิว่ามีอะไรอีกที่เป็นตัวคุณนะขอส่องพลังงานของคุณหน่อย6ไม้นะครับโอ้ความเป็นเพื่อนความเป็นคน friendly นะโอ้ยการเป็นคนคิดมากด้วยเนี่ย9ดาบเด็กถือดาบนะครับและมีอะไรอีก8ถ้วย ชาวกองนี้จะเป็นคนที่มีความคิดมากคิดเยอะนะอาจจะแบบว่า หมกมุ่นเรื่องความคิดอะไรเงี้ยบางคนกำลัง move on อยู่มันก็สมเหตุสมผลนะที่เราจะมีความคิดอะไรหมกมุ่นครุ่นคิดอยู่ในหัวเพราะว่า เราอาจจะกำลัง move on อาจจะกำลังย้ายจากความทุกข์ไปยังความสุขอาจจะกำลังย้ายจากความทุรกันดารไปยังอีกที่หนึ่งนะครับบางทีคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางบ่อยเป็นคนที่เพื่อนๆรัก คนรอบข้างรักคุณเพื่อนๆรักคุณ แล้วก็อยากเห็นคุณเนี่ยได้ดี นะ ถ้าใครยังไม่ได้โฟกัสชีวิตตัวเองด้านนี้เอาจิตของตัวเองมาโฟกัสด้านนี้ดีกว่านะ เป็นการโฟกัสในด้านที่ว่า เรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่า มีความ friendly มีความเป็นเพื่อนอ่ะคนรอบข้างจะชอบคุณในมุมนี้มากเลยนะ เรามาดูกันนะครับว่าแล้วเขาคนนั้นน่ะ นะหมกมุ่นอะไรเกี่ยวกับคุณ นะแต่ต้องดูว่าเขาเป็นใครก่อนสิใช่ไหมเขาคนนั้นที่เพื่อนๆถามถึงหรือว่าถ้ายังไม่มีใครใครกันนะที่จะเข้ามาในชีวิตเพื่อนๆในช่วงนี้ มีเด็กถือเหรียญอีกแล้วนะมีอัศวินถือเหรียญก็มานะครับนี่ไพ่เกี่ยวกับธาตุดินเนี่ยค่อนข้างเยอะนะ Empress นะเด็กถือเหรียญ10เหรียญแล้วก็อัศวินถือเหรียญเขาว่าดูจะจริงจังในการใช้ชีวิตนะเป็นคนที่มีความแบบ หนักแน่นมั่นคงแล้วก็เป็นปึกแผ่นแต่ว่าข้อเสียของเขาอาจจะมีนะเพราะว่าเขาจะเป็นคนที่ไม่ยอมเปลี่ยนความคิดง่ายๆ เขามักจะเติบโตมาในครอบครัวในสังคมที่มีฐานะที่ค่อนข้างจะร่ำรวย ก็มีตังค์อ่ะ มีตังค์ในระดับหนึ่งก็เลยมีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างมาก นะครับมีความมั่นใจสูงเลยทีเดียวนะคนนี้ นะและเขาเนี่ยก็จะมีลักษณะของการที่เขาเป็นคนแบบ กล้าเนาะ อย่างน้อยกล้าที่จะแสดงออกกล้าที่จะแสดงความคิดเห็นของตัวเองแล้วก็มั่งคั่งร่ำรวยถ้าตัวเขายังไม่ร่ำรวยเนี่ยเขาจะมี mindset ความคิดที่ ถีบตัวเองขึ้นไป ให้ตัวเองเนี่ยยกระดับ นะให้เป็นคนรวยขึ้นให้เป็นคนที่มีความมั่งคั่งมากขึ้นแต่ส่วนใหญ่ไพ่จะเน้นในเรื่องของวัตถุนะ ดังนั้นถ้าเป็นเรื่องของจิตใจอะไรอย่างเงี้ยคนนี้อาจจะต้องมีการฝึกแต่ฝึกแล้วก็สามารถพัฒนาได้นะครับ เขาอาจจะมีความหน้าหวานนะเพราะมีไพ่ผู้หญิงขึ้นแต่ว่าไม่ได้บอกเป็นไพ่ผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความหน้าหวานอยู่ในตัวของเขานะถ้าเป็นผู้ชายจะหน้าหวานถ้าเป็นผู้หญิงก็จะสมความเป็นหญิง นะแล้วเนี่ยหมกมุ่นอะไรเกี่ยวกับคุณ สเตนนะครับราชาถือไม้2ถ้วยแล้วก็3ไม้ แอบส่องอยู่ แอบส่อง คนที่เขารู้สึกได้เลยว่าจริงๆตัวคุณมีความฉลาดนะมีความคิดที่ดีนะ คือเราไม่นับเรื่องของแบบความทุกข์ความเศร้าที่คุณกำลังเจออยู่ในช่วงนี้ แต่โดยปกติเนื้อแท้ของคุณคุณเป็นคนที่กล้ามีความสามารถฉลาดเพื่อนๆถึงได้รักหยิบจับอะไรมาทำคุณก็ทำสำเร็จด้วยเหมือนกัน มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยมีเพื่อนร่วมทาง เดินทางร่วมกัน เดินทางไปข้างหน้า นะใครก็อยากมาลงทุนกับคุณเพราะว่าคุณหยิบจับอะไรมาทำแล้วมันสำเร็จนึกออกปะ ในขณะที่ตัวเขาบางทีก็อาจจะเป็นคนสู้คนเดียวมันก็เลยแตกต่างจากคุณ นะเขาต้องใช้ความเข้มแข็งตลอดเวลาก็รู้สึกว่าคุณมีความฉลาดแต่เป็นในมุมมองที่แตกต่างจากเขาเวลาที่คุยกันเนี่ยมันจึงทำให้เขารู้สึก หลง ค่อนข้างหลงในตัวคุณพอสมควร คุยแล้วอยากคุยด้วยอีก คุยแล้วมีความหลงไหล นะเพราะคุณได้แสดงทัศนคติ ด้านดีๆของคุณออกไป มีความหลงไหลนะครับมีความปลาบปลื้มมีความชอบคนนี้แอบส่องนะ ไพ่ฟ้องว่าแอบส่องคือมีการส่องอ่ะ ส่องกันในเชิงแบบพลังงานก็ได้คือความคิดถึงส่องแบบเจอตัวจริงแล้วแบบเหลียวมองก็ได้อันนี้ก็นับว่าส่อง หรือแม้กระทั่งในโซเชียลออนไลน์ถ้าคุณกับเขามีโซเชียลออนไลน์ร่วมกันก็นับเป็นการส่องเช่นเดียวกัน อันนี้ก็คือ พลังงานของเขา ส่องอย่างหมกมุ่น ส่อง รู้สึกปลื้มในความฉลาดแล้วก็ความเป็นคนที่แบบแข็งแกร่งไม่ย่อท้อ ก็มีความน่าชื่นชม นะมีความแข็งแกร่งไม่ย่อท้อน่าชื่นชมนะครับความฉลาด มันฉลาดอยู่แล้วเพราะว่าคุณมีมุมมองที่แตกต่างจากเขา นะของเขาจะมีความหัวเหลี่ยมมีความแบบ square head มากกว่าแต่ของคุณน่ะจะเก่งในเรื่องการเข้าสังคมมากกว่า ใช่ไหม คนในสังคมรักแล้วก็ตอบรับคุณไง เรามาดูกันนะครับลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณเนี่ยไพ่ไม่ได้บอกส่วนตัวของเขานะไพ่บอกว่าดาวศุกร์ของเขาว่าค่อนข้างเด่นในดวงชะตาเลยทีเดียว และมีอะไรอีกนะระหว่างเราอะไรที่โดดเด่นนะที่เป็นดวงดาวที่โดดเด่น ราศีกรกฎเนี่ยโดดเด่น ดาวของการ transform นะครับดาว ดาวพลูโตนะครับโดดเด่น ภพที่9นี่ภพของการเปลี่ยนแปลงของการพัฒนาตัวเองนะครับของการก้าวไปข้างหน้า นะของการพัฒนาตัวเองของการ self-develop นะก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยได้มาเจอกันนะโอเคครบถ้วนแล้วเจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนๆนะสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวกองที่3ครับกองที่3ของเราเป็นกองบิชอปและ topic ของเราวันนี้คือเขาหมกมุ่นอะไรเกี่ยวกับคุณ เรามาดูว่าเขาคนนั้นนะครับหมกมุ่นอะไรยังไงเนาะเกี่ยวกับคุณไพ่ที่เพื่อนๆเลือกเป็นไพ่ Ten of Coin นะครับ10เหรียญ ไพ่10เหรียญเนี่ยบ่งบอกว่าตัวเรากับตัวเขาเนี่ยอาจจะมีฐานะนะมีความมั่นคงตำแหน่งหน้าที่การงานหรือว่าอำนาจในสังคมหรือแม้กระทั่งฐานะทางการเงินก็ได้นะฐานะสถานะก็ได้นะ status ใกล้เคียงกันนะ อยู่ในระดับชนชั้นสูงนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าใครยังไม่สูงเนี่ยก็มีแนวโน้มสูงเลยที่คนที่ อาจจะเป็นเพื่อนหรือโอกาสจากจักรวาลเนี่ย จะมาให้คุณคว้าไว้ถ้าคุณไม่คว้านี่ ผิดหวังเลยนะจักรวาลผิดหวังเลยนะ ก็จะเป็นโอกาสที่ทำให้คุณเนี่ยได้รวยรวยแล้วก็เก็บเก็บแล้วก็เพิ่ม นะ รวยแล้วก็เก็บเก็บแล้วก็เพิ่มใช้ในที่จำเป็นใช้เพื่อใช้เพิ่มอย่างเงี้ยคุณก็จะสะสมความมั่งคั่งไปเรื่อยๆคุณมักจะเจอคนที่มั่งคั่งร่ำรวยผ่านเข้ามาในชีวิตคุณโดยเฉพาะในช่วงนี้ถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองยังไม่มั่งคั่งไม่ร่ำรวยไม่เป็นไรนะบางคนเนี่ยถึงขนาดว่า มีชื่อถนนเป็นชื่อนามสกุลเดียวกันกับคุณอะไรเงี้ยตระกูลคุณอยู่เยอะอะไรเงี้ยเป็นชื่อถนนซะเลยนะ หรือแม้กระทั่งบางคนเนี่ยก็ กำลังจะร่ำรวยในอนาคตเร็วๆนี้ขอดูพลังงานของตัวคุณหน่อยสิ มีอะไรบ้างราชาดาบแค่ว่าคุณเป็นคนจริงว่ะเป็นคนตรงเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงแล้วก็อาจจะเป็นคนดุๆนิดนึงเนาะในการทำงานคุณจะเป็นคนที่ใจร้อนใจเร็วนะ สั่งอะไรเนี่ยบางทีคิดไปก่อนละ นะคิดไปก่อนแล้วบางทีพูดไม่ทันความคิด อาจจะทำให้ลิ้นพันกันหรือว่า tongue twister ในช่วงนี้ มีการแบบลิ้นพันกันใช่ไหม มีความรู้สึกลิ้นพันกันพูดไม่ทันความคิดนะครับความคิดของคุณมีความลึกลับแล้วก็ซับซ้อนใครหลายคนเดาใจไม่ถูก จึงมักจะมองว่าตัวคุณเนี่ย มีพลังงานของความลึกลับอยู่ในตัว นอกจากนี้นะข้อดีของคุณคือคุณปรับตัวเก่ง ปรับตัวเก่งกับสถานการณ์แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี เนี่ยเป็นด้านดีแล้วก็ด้านเด็ดของตัวคุณนะครับ ทำให้คนหลายคนอยากพึ่งใบบุญของคุณนะ จริงจังมากแต่ออกจากขวานผ่าซากไปนิดนึงนะ ดุๆนิดนึงอาทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาคนนั้นเนี่ยหมกมุ่นอะไรเกี่ยวกับคุณ ขอส่องพลังงานเขาคนนั้นก่อนเขาคนนั้นที่เพื่อนๆถามถึงหรือว่าเป็นคนที่ จะเข้ามาในชีวิตคุณก็ได้ นะถ้าคุณไม่ได้ถามถึงใคร เขาเป็นใครครับ The Wheel of Fortune 3 ดาบ นะ2เหรียญ แล้วก็5ไม้ ลักษณะของเขาเนี่ยพี่เข้มเห็นนะว่าดูแล้วเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะ เรียกว่าไงเดียวน้ำเชี่ยวเอาเรือขวางเป็นคนที่ดูนักเลงนักเลงหน่อย นะมีความคิดเห็นที่แตกต่างจากคนอื่นตลอดเวลา มีมุมมองที่แตกต่างจากคนอื่นตลอดเวลาแต่ข้อดีคือเขาฉลาดแล้วก็ค่อนข้างจะหาความรู้นะ แต่ความรู้มันก็เป็นเรื่องเล่า บางทีถ้าเขาแบบไปเจอความรู้ดีๆมันก็ดีไปแต่ความรู้บางอย่างอ่ะมันทำให้เขายึดติดแล้วมันทำให้เขาทุกข์ไง นะความรู้บางอย่างทำให้คนเกิดทุกข์ได้เนี่ยก็มีนะ มันจึงทำให้เขาเป็นคนที่ทุกข์ใจ แล้วก็เซนซิทีฟ บางครั้งเขาอาจจะพูดจาทำร้ายประชดประชันหรือว่า หักหาน้ำใจคนอื่นโดยที่เขาเองก็ไม่ได้ตั้งใจนะเพราะว่าความคิดของเขามันต่างจากคนอื่น นึกออกปะแล้วเวลาที่เขาแสดงความคิดหรือว่าแสดงจุดยืนอ่ะมันจะมีของแถม <laughs> มันจะมีของแถมมันจะออกมาเพราะว่าความเศร้าความทุกข์ในใจของเขาซึ่งคนอื่นอาจจะแปลความว่ามันเป็นการโมโหการโกรธก็ได้แต่ข้อดีคือเขาฉลาดแล้วก็ดูเป็นคนที่โชคดียังไงก็ไม่รู้ อีกอันหนึ่งก็คือมันก็เป็นความมั่งคั่งร่ำรวยเพราะเราทั้งสองคนเนี่ยมักจะเกิดมาในตระกูลที่ ค่อนข้างจะมั่งคั่งร่ำรวยเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นลักษณะของเขานะและเขาน่ะหมกมุ่นอะไรอ่ะเกี่ยวกับคุณน่ะเนี่ย topic ของเราวันนี้ละ ดาวพฤหัสของเขาเด่นเนาะ Magician นะครับ ราชาเหรียญ2ดาบ2ดาบเป็นความแตกต่าง ในมุมมองหนึ่งที่มองว่าคุณน่ะก็มีความดุมีความจริงจังในการทำงาน มีความเข้มแข็งมีความขึงขังนะขอคนขึงขังนะกองนี้ ตัวของเขาเองก็มีแต่เขากลับรู้สึกว่าทำไมตัวคุณยังมี เรื่องของ spiritual มาเกี่ยวข้อง นะปลื้มอยู่นะ มีความเป็น spiritual มาเกี่ยวข้องซึ่งมันเป็นมุมที่เราสองคนแตกต่างกันนะ แล้วก็7ไม้แล้วเขารู้สึกว่ามันไม่คุ้นชิน แต่คนนี้คนที่คุณถามถึงเวลาที่เข้ามาเนี่ยคุณต้องระวังให้ดีเพราะบางครั้งเนี่ยมันจะมาแบบ มันก็มีความรักความชอบอยู่ในนั้นแหละ แต่มันก็มาด้วยความแบบความรู้สึกร้อนอ่ะ มันเป็นทั้งความเร่าร้อนและเป็นความรู้สึกร้อนที่เรารู้สึกว่า ทำไมมันไม่เป็นอย่างนั้นทำไมเธอไม่เป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นลักษณะที่แผลใจดึงดูดเข้ามาหากันได้ นะจึงต้องระวังเรื่องนี้นิดนึงเพราะว่าต่างคนก็ต่างมองในมุมมองที่ทำให้ตัวเองร้อนนะ ได้เหมือนกันนะครับ แต่ข้อดีมีนะตรงที่ว่านี่ ราชาเหรียญเนี่ยจะเป็นลักษณะของคนที่ นิ่งแล้วก็สุขุมเขาชอบว่าคุณสุขุมกว่าเขา เพราะเขานี่เวลาไม่ชอบอะไรเขาแสดงออกตรงๆเลยเนาะ คุณมีความสุขุมกว่าเขาคุณมีความฉลาด นะเขาก็มี <laughs> เขาก็มั่นใจว่าตัวเองฉลาดแต่คุณก็ฉลาดและเอาตัวรอดเก่งปรับตัวเก่ง สถานการณ์ต่างๆที่คุณเจอเนี่ยคุณจะ เขาเรียกว่าอะไร adapt ประยุกต์พลิกแพลง นะมีการ adapt มีการประยุกต์มีการพลิกแพลง แล้วก็มีการ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าดูแล้วคุณเก่งกว่าเขา นะนี่คือลักษณะที่เขาหมกมุ่นแล้วก็ปลื้มเกี่ยวกับคุณ ความฉลาด ถ้าเราได้คุยกันนะครับคุณจะได้แสดงความฉลาดออกไป นะ ด้วยการรับฟังก็ได้ ด้วยการเห็นในข้อดีที่คุณเห็นแล้วก็อาจจะมีมุมมองที่แตกต่าง ว่าอันนี้อาจจะมีปัญหาตรงนี้ความคิดนี้แต่มันก็มีข้อดีตรงนี้ลองชั่งใจชั่งน้ำหนักดูเห็นไหมเนี่ยฉลาดพูดฉลาดคิดแหละแต่ปกติต่อให้ ปกติเวลาคุณไม่ได้อยู่กับเขาคุณจะเป็นคนที่ ขึงขังแล้วก็ดุนะ แต่ว่าพอเวลาอยู่ใกล้เขาอะด้านนี้ของคุณจะได้แสดงออกมานะครับด้านของการปรับตัวเก่ง ราศีธนูของคุณโดดเด่นนะครับ ของตัวเขาดาวพฤหัสโดดเด่น ถ้าเขาเป็นครูก็คงเป็นครูที่ดุนะ แล้วมีอะไรที่เราโดดเด่นอีกบ้างนะราศีกรกฎโดดเด่นนะครับดาวพลูโตนะครับโดดเด่นภพที่5ภพ ของความเป็นเด็กภพ ของความเป็นเด็กอ่ะภพของความเป็นเด็กภพของการสนุกสนานร่าเริงอย่างเงี้ยอะไรใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับก็โดดเด่น โอเคครบถ้วนแล้วนะครับ เจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนๆนะสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวท้ายคลิปทุกท่านนะครับเรามาดูไพ่ใต้กองของเรากันนะไพ่ใต้กองของเราวันนี้เป็นไพ่แฮงแมนนะครับเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการหมกมุ่น ถึงการครุ่นคิดถึงการมองในมุมกลับก็ได้เนาะถึงการแสวงหาปัญญาญาณนะผ่าน การเรียนอะไรอย่างหนักเรียนจนทรมานตัวเองอะไรแบบนี้ก็ได้นะ ส่วนไพ่แฮงแมนตรงนี้เนี่ยกับ topic ของเราวันนี้คือเขาหมกมุ่นอะไรเกี่ยวกับคุณก็จะเกี่ยวข้องแน่นอนเพราะจะมีความหมกมุ่นแน่นอนทุกกองเนี่ยพี่เข้มมั่นใจว่าจะเป็นความหมกมุ่นนะครับแต่ว่าแต่ละกองเนี่ยก็จะมีความหมกมุ่นอะไรที่แตกต่างกันออกไปนะ ส่วนใหญ่เราก็จะหมกมุ่นความฉลาดบางคนฉลาดเรื่องการหาเงินบางคนมองโลกตามความเป็นจริงและบางคนมีความอบอุ่นมีความอ่อนโยนในระดับที่เห็นแล้วก็อยากได้เป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูก คืออ่อนโยนต่อตัวเองเป็นก็จะอ่อนโยนต่อผู้อื่นเป็น นะครับก็จะอ่อนโยนในมุมที่ถูกต้อง ไม่ใช่การอ่อนโยนแบบยอมแบบหงอแบบอาหวังอะไรอย่างงี้ไม่ใช่แต่จะเป็นการยอมที่เหมาะสมอ่ะ จะเป็นการยอมที่เหมาะสม นะยอมที่หลังจากที่ได้คัดกรองแล้วว่าการยอมนี้คือมาจากความรักตัวเองจริงๆไม่ใช่มาเพราะ เราโถมเพราะเราขาดแล้วก็ให้เขามาคืนให้เราเราจึงจะได้รับการเติมเต็มมันไม่ใช่นะครับ ก็จะเป็นสิ่งเหล่านี้ที่ เป็นความน่ารักของคุณทำให้เขาหมกมุ่นเลย เรามาคลีนพลังงานกัน การดูดวงแบบ Pick a Card นะครับคือ general reading คำทำนายที่ได้จึงอาจจะตรงกับเราแค่เพียงบางแถบบางใบบางบรรทัด หรือไม่ตรงเลยมันเกิดขึ้นได้ดังนั้นรับไปแต่คำทำนายที่ดีๆอะไรที่ไม่ดีไม่ต้องรับไปอ๋ออีกอย่างหนึ่งคือวันนี้ทุกกองอ่ะ พี่เข้มไม่ค่อยเห็นไพ่พัฒนาว่าตัวคุณสวยสง่างามหรือพัฒนาถึงกายเนื้อของคุณเท่าไหร่แปลว่าวันนี้คำทำนายไม่ได้เน้นในเรื่องกายเนื้อของคุณนะแต่สิ่งที่คุณทำให้คนอื่นหมกมุ่นเนี่ยนอกจากกายเนื้อของคุณแล้ว มันจะเป็นเรื่องที่ไพ่เน้นในวันนี้คือเรื่องของจิตใจเรื่องของความฉลาดเรื่องของการเติมเต็มอะไรดีๆให้ตัวเองความรู้อะไรแบบนี้ การหาเงินการเก็บเงินเพื่อตัวเอง มันทำให้คนอื่นหมกมุ่นเกี่ยวกับคุณได้ นะเพราะว่าคนที่รักตัวเองเป็นก็จะดูแลตัวเองเป็นคนที่ดูแลตัวเองเป็นก็จะดูแลผู้อื่นเป็นคนดูแลตัวเองเป็นก็จะดูดีอะออร่ามันก็จะดีออร่ามันก็จะออกทั้งการแต่งตัวการแต่งกายการวางตัวการพูดทัศนคติ ก็เข้าแก๊ปอยู่เนาะ <laughs> ดังนั้นเรื่องกายเนื้อถ้าคุณต้องการจะแต่งตัวแต่งหน้าทำได้ เรื่องของจิตใจคุณมีดีอยู่แล้วดึงมันออกมาใช้เพราะนั่นคือสิ่งที่คู่ควรกับคุณ นะสิ่งดีๆนะครับที่คู่ควรกับคุณโอเคครบถ้วนแล้วเพื่อนๆถ้าเพื่อนชอบคลิปของเราสามารถกด Subscribe ไลค์แชร์นะครับสามารถ support ช่องเราได้ด้วยช่องทางเหล่านั้นหรือว่ากดปุ่ม Super Thanks สมัครสมาชิกช่องดูดวงส่วนตัวหลังไมค์ก็เป็นการ support ช่องได้เช่นกันนี่แล้วอย่าลืมนะสมัครสมาชิกช่องอ่ะในห้องเวิร์กช็อปอ่ะพี่เข้มอยากให้เพื่อนฟังคลิปนั้นนะทุกวันเลยเพราะมันจะเป็นคลิปที่เปลี่ยนชีวิตของคุณได้ มันคือการทำงานกับตัวตนวัยเด็กทำงานมาตั้งแต่เด็ก อะไรที่คุณเคยบันทึกไว้ในพิมพ์เขียวอ่ะบางทีมันจะโผล่ออกมาให้คุณเห็น แล้วคุณจะแก้ เราจะแก้ เขาเรียกว่าเฟิร์มแวร์ของตัวเองเราจะไม่แก้ input เพราะในโลกใบนี้เราเปลี่ยนไม่ได้ดวงตะวันขึ้นทางไหนทิศไหนอะไรเงี้ยเราเปลี่ยนมันไม่ได้เราบังคับให้ฝนให้อะไรมันหยุดตกตามใจเราไม่ได้ แต่เราเลือกถือร่มได้เราเลือกที่จะไม่ออกจากบ้านและก็เลือกที่จะหลีกเลี่ยงปัญหาเหล่านั้นน่ะ ได้รวมไปถึงบางคนเลือกที่จะพุ่งเข้าหาปัญหาเหล่านั้นก็ได้ด้วยเช่นกันนะดังนั้นเราจะทำจิตใจของเราให้คุ้นชินกับสิ่งดีๆ ถ้าไม่งั้นมันจะดึงดูดสิ่งดีๆยากนะ ปรับพลังงานได้พี่เข้มขอเชิญชวนนะครับ เจอกันในคลิปอื่นๆของช่องนะครับสวัสดีด้วยครับ